ช็อตนี้พาละลาย เจมส์ มาร์ โอบพายรินรดา ใช้ตัวเองเป็นร่มให้ หวานไม่แผ่วเลยจริงๆ สำหรับพระเอกดัง เจมส์ มาร์ ที่ตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกับนางเอกคนสวยพายรินรดา ก็อวดมุมคลั่งรักจนแฟนๆ ถึงกับแซว ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้จัดการส่วนตัวอย่างพี่อาที่ล่าสุดขอแซวลูกชายหน่อย ด้วยการโพสต์ภาพคู่หนุ่มเจมส์โอบพาย รินรดา ใช้ตัวเองเป็นร่มบังแดดให้ อิตาลีเป็นสีชมพู ซึ่งพี่อาผู้จัดการส่วนตัวได้บอกเล่าถึงความน่ารักว่า พี่อากำลังซึ้ง ท่ามกลาง แสงแดด ส่วนน้องพายนั้นพกร่มส่วนตัวมาค่ะ แดดไม่โดน แน่นอน วงเล็บ หน้าพี่ไม่ได้เหวี่ยงนะคะ น้ำตาไหลอยู่ค่ะ ฟังเจ้าบ่าวเจ้าสาวพูด น้ำตาแตกกันทั้งงาน โพสต์นี้ไม่ต้องโฟกัสอานะคะ ตั้งใจให้โฟกัสข้างๆ เดี๋ยวว่างๆ จะมาเล่าความประทับใจใน แฮชแท็ก หมากคิม The Wedding มุมอาค่ะ รัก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  แอดคิม คิมเบอร์รี่ แอดหมากปริน ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วต่างต้องกดไลค์รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์แซวพ่อหนุ่มคลั่งรักคนนี้รัวๆเช่นกัน จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ